ต่อนะครับยังอยู่ในชุดของข้อสอบสอบเข้าม.4 มหิดลนะฮะกำเนิดวิทย์นะมาเจอ root อีกแล้วนะครับเวลาเราเจอ root บอกแล้วนะฮะทุกครั้งที่เจอ root ทำไมครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ conjugate 90% นะครับ 95% เลยก็ได้ conjugate ก็คือใช้หลักการของทำไมครับผลต่างกำลังสองซัดไปเพราะฉะนั้นก้อนนี้นะฮะ1ขีดไว้เป็นอะไรครับ เป็น root 1บวกด้วย root 4ก็ไปคูณกับอะไรครับ root 1ลบ root 4โอเคไหมฮะส่วนด้วยอะไรครับก้อนนี้ก็เป็น square root 1ลบกับ root 4นะครับแค่นั้นเองนะฮะทุกอันทำเหมือนเดิมครับอันนี้1เก็บไว้นะฮะก็เป็น root 4นะฮะบวกกับ root 7อันนี้ก็คูณกับอะไรครับ root 4ลบกับ root 7นะฮะส่วนในข้างล่างก็เป็น root 4กับ root 7นะครับ เราต้องลองเขียนสักนิดๆหน่อยๆนะฮะเคยเจอโจทย์ก่อนก็จบนะครับโอเคไหม ก้อนนี้สังเกตนะฮะมันจะเป็นทำไมครับ ตัวเนี้ยคือ 3n ลบ2โอเคไหม ไอ้ก้อนเนี้ยด้านหลังเนี่ยคือ 3n บวก1โอเคไหมแค่นั้นเอง ก็บวกกันไปเรื่อยๆโอเคไหม เนี่ยเท่ากับ8นะครับก้อนนี้ก็จะเป็น square root นะครับ square root 3n ลบ2บวกด้วย square root 3n บวก1โอเคไหมส่วน1ตรงนี้ถ้าทำจริงๆก็ประมาณนี้นะฮะก็คูณ conjugate นะ square root 3n นะฮะลบ2นะฮะตรงนี้ต้องเป็นบวกโทษทีต้องเป็นลบนะครับ ลบด้วย square root 3n y 3n บวก1นะฮะแค่นี้ครับก็ตามนี้ครับก็เขียนมาเหมือนเดิม square root 3n ลบ2นะฮะบวกด้วยอันนี้ต้องเป็นลบนะครับ square root 3n ลบ1จำได้ไหมโอเคนะ มันมาจากข้างล่างนะฮะเราต้องการทำให้มันไม่ติด root นะมาจาก conjugate นะฮะก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลังโอเคปะ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะจ๊ะ จริงๆอันเนี้ยผมไม่ต้องเขียนนะแต่นี่เขียนให้ดูเฉยๆนะครับโอเค มาต่อนะครับ ไหนๆก็เขียนละเขียนเกินไปเลยแล้วกันก้อนนี้นะครับ นะต่อนะฮะ มาก้อนนี้ คูณกันปั๊บข้างล่างเนี่ยมันหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังใช่ไหมมันก็เลยเป็นหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองโทษทีนะ หลังกำลังสองโอเคปะส่วนด้วยข้างบนคือ root 1นะฮะลบ root 4เขียนนะครับ ไอ้นี่เหมือนเดิมครับข้างล่างเนี่ยเป็น root อะไรครับ root 4ลบกับ root 7ทั้งหมดยกเนี่ยก็ยกกำลังสองนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ root 4ยกกำลังสองลบกับ root 7ยกกำลังสองโอเคปะข้างบนก็เป็น root 4นะฮะลบกับ root 7เคลียร์ไหม อันนี้ขออนุญาตนะฮะ ทำ root 7กับ root 10เลยนะฮะ ไม่ขี้เกียจเขียนนะโอเคนะฮะ เราก็ได้เป็น root 7กำลังสองนะฮะลบกับอะไรครับ root 10กำลังสองช้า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  ก้อนนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ ลอกมาเป็น root 7ลบกับ root 10โอเคไหมบวกไปเรื่อยๆสังเกตข้างล่างก่อนนะฮะข้างบนเราจะได้ root 1ลบกับ root 4โอเคไหม ทันนะครับ root 1ลบกับ root 4นะจ๊ะส่วนข้างล่างเป็นอะไรครับ1ลบกับ4ครับ บวกกับก้อนนี้ครับตรงนี้ก็เป็น4ลบกับ7ครับ บวกตอนนี้ก็เป็น7ลบกับ10ครับแสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันเหลือลบ3ทุกก้อน ข้างบนก็จะเป็น root 4ลบ root 7เห็นไหม root 7ลบ root 10นะครับแปลเป็นไทยว่า ส่วนมันเท่าเศษส่วนมันเท่ากันฮะมันเท่ากันนะมันได้ลบ3โอเคนะฮะบวกกับลบ3เนี่ยส่วนมันเท่ากันมันจับบวกลบกันได้จริงไหม เคลียร์นะครับ ได้นะฮะเราก็ไม่ต้องสนใจนะติดลบก็เรื่องของเขานะก็ติดลบไปหาลบ3ก้อนข้างบนนะฮะก็เป็น root 1ลบ root 4นะครับ root 4ลบกับ root 7โอ้ย root 7ลบ root 10นะครับไปเรื่อยๆสังเกตไหมพอเรายุบรวม ส่วนเป็นลบ3นะครับ ก้อนนี้จะเป็น root 1ลบกับ root 4บวกกับ root 4ลบกับ root 7บวกกับ root 7นะฮะลบกับ root 10เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะตัดทำไมครับ ตัดตัวระหว่างนะฮะมันจะเหลือหน้ากับหลังนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะไปเรื่อยๆนะฮะตึงข้างล่างเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยก็อาการเดียวกันนะเหลือลบ3เคลียร์ไหม มันก็จะเหลือก้อนนี้ครับ square root นะ ลอกมา 3n ลบ2นะฮะ ลบกับ square root 3n บวก1บอกแล้วนะฮะมันจะตัดไปนะตัดไล่ไปเรื่อยๆจริงไหมจึกๆมันจะเหลือหน้ากับหลังครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก้อนนี้เราจะได้เป็นอะไรครับ root 1ก็คือ1นะฮะลบกับอันนี้เป็นลบ3นะ แล้วก็ ลบกับ square root อะไรครับตอบผมสิ 3n บวก1นะครับ จบเคลียร์นะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการ เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ โจทย์ให้มาเท่ากับ8นะครับเราก็เขียนเท่ากับ8จบแล้วครับก้อนนี้ เอา แม่3ขึ้นไปคูณนะ8 3 24ลบ24นะฮะกลายเป็น1ลบกับ square root ก้อนนี้3n บวก1นะจ๊ะ ย้ายข้างกลับไปนะฮะ ย้าย24มานะก็เป็น25นะฮะเท่ากับ square root อะไรครับ 3n บวก1นะครับ แล้วคุณก็ทำการยกกำลัง2นะทำลาย root คือยกกำลัง2 2ข้างนะจ๊ะ ยกปังปังกำลัง2หายเป็น 3n บวก1เท่ากับ25 25 625นะครับผมนะครับ มันเอามาลบนะก็เหลือ624เท่ากับ 3n เพราะฉะนั้น n ตัวเดียวก็ตอบ624ส่วน3เขียนนะ624เนี่ยหารด้วย3 6 1 6 6 2 12อันนี้ไม่ได้นะเหลือ0โอเคไหม8 3 24เหลือ208ครับเหลือ208นะจ๊ะ208นะจ๊ะ โอเคนะครับ เคลียร์นะฮะแล้วโจทย์ถามว่า n เป็นเท่าไหร่อ๋อ n ทำมาแล้วนี่เป็น208นะครับผมโอเคนะฮะ เขียนนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือเขียนนะฮะเขียนไล่มาจุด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 แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะตัดไปเรื่อยๆมันจะเหลือหน้ากับตัวสุดท้ายตัวหลังระวังเครื่องหมายด้วยนะครับระวังเครื่องหมายด้วย เพราะฉะนั้นข้อ19ก็เหมือนเดิมครับจัดการรูป conjugate เป็นอะไรจ๊ะจัดการรูป conjugate เป็นอะไรจ๊ะ พูดผิดจัดการเรื่อง root อยู่ข้างล่างใช้ conjugate คูณนะครับโอเคแค่นี้นะครับ นะสรุปเจอ root อยู่ข้างล่างจัดการด้วย conjugate ครับร้อยละ90 95% เลยนะครับโอเคตามนี้นะโอเคครับ